ถ้าสมมติว่าหนูอยู่ม.ปลาย คุณแม่บอกว่าสอนการบ้านของน้องที่อยู่ป.1 ให้หน่อยสิ หนูจะยิ้มหรือหนูจะเศร้าอ่ะ หนูควรต้องยิ้มเนาะ เพราะว่าอุ๊ย มันเป็นวิชาที่ง่ายมากเลย เพราะว่าหนูผ่านมาแล้วไง หนูมีประสบการณ์มากกว่าน้องที่อยู่ป.1 เพราะงั้นหลักการเหมือนกันครับ คุณครูทุกคนที่บอกว่าวิชานั้นเป็นวิชาที่ไม่ยากก็เพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์การฝึกฝนมามากกว่าพวกหนู ตอนที่พวกเขาเจอข้อสอบครั้งแรกหรือเนื้อหาครั้งแรกเขาก็บอกว่ายากกันทุกคนแหละ แต่ว่าด้วยการที่เขาฝึกเรียนรู้ฝึกที่จะทำโจทย์บ่อยๆ ก็จะทำให้มองย้อนกลับไปเนี่ยเขาบอกวิชานั้นไม่ยาก ครูแนะนำว่าหนูควรต้องฝึกบ่อยๆครับ แรกๆบอกว่ายากไม่เป็นไร ฝึกทำข้อนั้นจนรู้สึกว่าโอ้มันง่ายจังเลย เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่กลัว เราก็จะมีกำลังใจในการที่จะทำข้ออื่นๆต่อ ครูเคยพูดให้หนูฟังว่าเรื่องไหนที่เรารู้สึกถนัดที่สุด เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจในการที่จะทำโจทย์ข้อนั้นได้ดี และเราจะมีความมั่นใจบางทีเกิน 100% เลยครับว่าเราต้องทำข้อนี้ได้คะแนนชัวร์ๆแน่ๆ สิ่งที่ครูฝากไว้ก็คือหนูฝึกให้ตัวเองมีประสบการณ์ ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ประสบการณ์ยิ่งมากขึ้น และทำให้หนูมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ